ช่วง ศูนย์บรรเทาทุกข์ผี
คุณผู้ชมครับ ลักษณะของวิญญาณเนี่ยนะฮะมาจากรูปแบบของการเสียชีวิตเนี่ยนะครับเขาบอกว่าวิญญาณที่เฮี้ยนเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะต้องเกิดจากการตายโหง
อือฮึ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้เฮี้ยนสุดๆเลยเนี่ยก็คือการตายทั้งกลมนะฮะตายทั้งกลมเนี่ยหมายความว่าเป็นผู้หญิงที่มีลูกอยู่ในท้อง
ถูกต้อง
แล้วก็เสียชีวิตนะครับเรื่องราวที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะครับค่อนข้างน่ากลัวอย่างมากเลยนะฮะเป็นการเริ่มต้นปีที่สยองมากเลยผมบอกอย่างนี้เลยแล้วกันนะฮะเป็นเรื่องราวที่ดังมากนะครับในสมุทรสาครในขณะนี้ด้วยเนี่ยนะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งตั้งท้องอยู่นะครับแล้วก็จูงลูกของเธอนะครับเดินอยู่ที่ริมถนน เสร็จแล้วเนี่ยนะครับมีรถเนี่ยนะฮะขับพุ่งเข้ามาชนเธอนะฮะแล้วก็ลูกของเธอที่จูงอยู่เนี่ยนะครับเสียชีวิตพร้อมกันเนี่ย3 ศพด้วยกันรวมทั้งลูกในท้องด้วย นะครับ เฮี้ยนมากครับพี่ป๋องวันนี้เนี่ยนะฮะเราจะสัมภาษณ์ผู้ชายคนหนึ่งนะครับซึ่งเห็นวิญญาณของผู้หญิงที่ผมเพิ่งเล่าไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับแบบจะจะแล้วก็หลายครั้งด้วยแล้วก็เรื่องราวนี้เนี่ยนะครับดังมาก
ใช่
คนบริเวณโดยรอบเนี่ยนะฮะในสถานที่เนี่ยครับก็เห็นวิญญาณของผู้หญิงคนนี้เหมือนกันเธอต้องการจะสื่ออะไรกันแน่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกัน นะฮะนี่คือผู้ที่พบเห็นวิญญาณนะครับขอเรียนเชิญคุณสยามนะฮะหรือว่าพี่โหน่งนะครับมาในรายการเลยครับเชิญครับ
อือฮึเชิญครับอ่ะ สวัสดีครับพี่หน่องครับ
พี่โหน่งสวัสดีครับ
เชิญครับพี่
เชิญเลยครับ โอ้ เป็นไงครับพี่โหน่ง
ฮะ
สบายดี
สบายดีครับ
สบายดีนะฮะพี่โหน่งประกอบอาชีพอะไรครับแล้วก็อยู่ในส่วนไหนของจังหวัดสมุทรสาครฮะ
ผมประกอบอาชีพทำร้านอาหารครับอยู่ที่ บริเวณตรงข้ามกับโบสถ์ของวัดกำพร้า
อืม
คือที่ สถานที่ที่เก็บ ศพของผู้หญิงคนนี้
อืม
นะคือคุณวลีเนี่ยครับ
ถ้างั้นเราพูดถึงเรื่องราวที่ชาวสมุทรสาครล่ำลือกันแล้วกันนะพี่โหน่งถึงผู้หญิงคนนี้นะครับว่าเขามีการพูดถึงหรือว่าเขามีการล่ำลือกันอย่างไรบ้างครับ
ครับ ครับ ก็จากแรกเริ่มเลยเนี่ยนะฮะปกติตอนเช้าเนี่ยผมจะต้องไปจ่ายของที่ตลาดนะฮะ
ครับ
ก็มีแม่ค้าพ่อค้าถามผมว่า อยู่ตรงนั้นเนี่ย ได้ยินข่าวบ้างไหมผีแม่ลูกอ่อนเนี่ยออกมาหลอกนะฮะ ผมก็บอกว่าไม่ได้ยินข่าวหรอกครับก็คือเราก็ยังไม่ทราบเรื่องอะไร พอไปถามที่วัดนะฮะก็ไปสอบถามข้อมูลเนี่ยปรากฏว่า ถูกรถชนก็ผ่านวัดไหนเท่าที่ทราบเนี่ยหลายๆวัดก็เขาก็ไม่ รับฝากศพนะครับ
อืม
จนมาถึงวัดกำพร้า
เดี๋ยวนะทำไมต้องไม่รับฝากศพด้วยครับ
อาจจะเป็นสาเหตุที่ว่า คน ตายทั้งกลมเนี่ยเขาจะต้องเก็บศพไว้ก่อนแล้วก็ รอจนครบกำหนดคลอด9 เดือน
อืม
นะสมมุติว่าท้องอยู่3
อ่า
เดือนอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ต้องเก็บไว้อีก6 เดือนเพื่อให้ครบ9 เดือนแล้วก็จะต้องให้สัปเหร่อเนี่ยทำพิธีแล้วก็ผ่าเอาเด็กออกมาเหมือนกับทำคลอดนะครับ
อืม
โอ้โห
ใช่อันนี้คือความเชื่อ
ลักษณะ
อย่างนี้แสดงว่ามันเป็นความเชื่อทางด้านของสิ่งที่ปฏิบัติกันมาช้านานของคนไทยพฤติกรรมของความเชื่อคนไทยถูกไหมฮะ
อืม ถูกต้อง
ครับ
ว่าสมมุติว่าถ้าเกิดว่ามีผู้หญิงเนี่ยท้องอยู่ไม่ว่าคุณจะท้องกี่เดือนก็แล้วแต่คุณจะต้องเก็บศพให้ครบกับกำหนดของคลอดสมมุติถ้าคุณท้องอยู่5
กำหนด
เดือน
ครับ
ก็เหลืออีกประมาณสัก
4 เดือน
4 เดือนถูกไหมฮะ
ครับครับ
ต้องรอเก็บศพผู้หญิงแล้วก็รอมีการทำคลอด แบบพิธีไสยศาสตร์อันนี้ผมถือเป็นไสยศาสตร์นะพี่หมอมถูกไหมฮะต้องมีสัปเหร่อเองที่รู้พิธีกรรมลักษณะแบบนี้
อืม
คงจะต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะ
วัดอื่นๆเลยไม่อยากจะวุ่นวายถ้าพูดตรง
ครับครับ
อืม
ๆก็เลยมีที่วัดเดียว
สัปเหร่ออาจจะทำไม่เป็นเพราะว่าเคสแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยพบ
ครับ
ไม่ค่อยมี
อ่าฮะ
ใช่
ครับ
นะไม่ค่อยมี ก็หลังจากนั้นเขาก็เอาศพมาเก็บตั้งแต่วันที่26 ตุลา
อ่าฮะ
อืม
นะฮะ ก็วันที่29ก็เราก็ไปสอบถามข้อมูล
อืม
ก็ เป็นคนพิจิตร นะแล้วก็มาตามหาสามีนะจูงลูกเดินลงรถแล้วก็เดินแล้วก็โดนรถชนนะเสียชีวิตเนี่ย
อืม อืม
หลังจากตรงนั้นแล้วเนี่ยเราก็ไปถามว่าเอ๊แล้วใครที่โดนหลอก ถ้าที่ผมทราบก็คือคนงานก่อสร้างเนี่ย ไปรบกวนเขานะฮะไปขอหวยเขา
อืม
นะจะมีกระป๋อง ที่เขาคล้ายๆกระป๋องติ้วเสี่ยงเซียมซีก็มีเลขอยู่นั่นนะ
อ่า ครับ
นะฮะก็เขาก็คงจะไม่ไปรบกวนเขานะอย่างว่าเขาคงจะไม่พอใจวันที่5 ธันวาเนี่ยมันเป็นงานประจำปีของวัด
ครับ
อืม
ข่าวของวันที่6ตอนเช้าก็ ชิงช้าสวรรค์ในงานเนี่ย
อืม
ของคืนวันที่5วันแรกเนี่ยนะฮะชิงช้าสวรรค์ที่แรกจะมี2ตัว นะ2วงตั้ง วันที่6ก็ไปย้ายไปวงหนึ่ง
ครับ
นะฮะ สาเหตุที่ย้ายเนี่ยที่เขาเล่าให้ฟังก็คือว่า ช่วงประมาณสัก4 ทุ่มกว่าๆใกล้ๆ5 ทุ่มก็มีผู้หญิงจูงลูกขึ้นชิงช้าสวรรค์ นะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่รู้หรอก
อืม
อืม
จนกระทั่งมันครบรอบที่จะต้องลง
อืม ครับ
นะฮะพอครบรอบลงเขาก็สับให้มันจอด
อืม
เปิดมาไม่มีคน เขาก็เห็นอยู่ว่าไอ้ตอนขึ้นเห็นว่าขึ้นไปแต่ไอ้ตอนลงนี่เปิดมาไม่มีคน
อืม
อ่าฮะ
อืม
นะฮะแล้วก็หลังจากตรงนั้นแล้วเนี่ยประมาณตี 2 กว่าๆชิงช้าก็หมุนเองแล้วคนที่ดูแลชิงช้าเขาบอกเขาเห็นเด็กเนี่ยอยู่บนชิงช้า
อืม
คนที่คุมชิงช้าสวรรค์เนี่ยเขารู้ไหมฮะว่ามีเหตุการณ์ผู้หญิงตายท้องกลม
อืม
ตรงนี้ผมไม่ทราบนะว่าเขารู้ไหมเพราะว่าวันที่6เนี่ยเขาก็เก็บของไปแล้ว
ครับ
นะฮะก็คืออยู่งานวันเดียวเอง
อืม
อ่า
คือวันที่5วันเดียวเอง
มาคือมาอยู่ที่งานวันนี้แล้วก็คือเก็บของออกไปเลย
วันรุ่งขึ้นก็ไปเลยนะครับ
เออ
อีกเคสหนึ่งก็คือรถสองแถว
อ่า
มันจะมีรถสองแถวเนี่ยวิ่งงานประจำปีก็คือวิ่งตอนดึกรับคนเข้ารับคนออก
อืม
ก็ที่เขาเล่าเนี่ยประมาณ5 ทุ่มกว่าๆเที่ยงคืน ก็มีคนโบกรถเขารถสองแถวเนี่ยนะเป็นผู้หญิงจูงมือเด็ก
อ่า
นะฮะปกติรถสองแถวเวลาจอดปั๊บเนี่ยพอคนขึ้นปั๊บเนี่ยเขาก็จะมองกระจกสองหลังละว่า
อ่าใช่ใช่
ขึ้นมาเรียบร้อยอย่างขึ้นมาเรียบร้อยเขาก็จะออกรถมาเขาก็รออยู่สักนาทีแล้วก็ยังไม่ขึ้น
ครับ อืม
เขาก็แปลกใจเขาก็เลยชะโงกไปดูทางซ้าย
อืม อ่าฮะ
ครับ
เพราะว่า ฟุตบาทอยู่ทางซ้ายก็ไม่เห็นคน แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
อ่าฮะ
ก็โดนหลอกเหมือนกันลักษณะคือมาโบกรถขึ้น
โบกรถแล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วมา
อืม
ครับ
พร้อมเด็กไหมหมายความว่าตอนโบกมีเด็กมาด้วยไหม
ไม่มีฮะไม่มี
เป็นผู้หญิง
คนเดียว
อืม
ใช่ไหม
แต่ไอตอนขี่ไปแล้วเนี่ย หันกลับมาอีกทีไม่มีคนซ้อนหลัง
เฮ้ย
อืมคือรับขึ้นมาแต่พอขับไป
โอ้โห
หายไปแล้ว
ขี่อยู่เนี่ย
เฮ้ยนี่น่ากลัวนะ
แล้ว
อืม
พี่ป๋อง
ทางที่ไป
โอ้ยนี่น่ากลัวนะ
เส้นทางที่มันวิ่งอยู่ปกติเนี่ยนะฮะ มันก็เปลี่ยวพอสมควรอยู่แล้วแล้วก็เท่าที่รู้เนี่ยมอเตอร์ไซค์คันนี้ก็ยังจับไข้อยู่
อ่า นะฮะ
นะครับยังจับไข้อยู่
อ๋อคราวนี้จุดที่ส่วนมากจะเจอเหตุการณ์ก็คือจุดที่อยู่ตรงหน้าบริเวณวัด
ใช่ฮะบริเวณนั้นบริเวณ
อาจจะรับตรงหน้าวัดแล้วก็ไปแล้วก็เจออะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น
ฮะ ครับครับครับ
คราวนี้คือเรื่องที่คนอื่นเจอ
ครับ
คราวนี้ในส่วนตัวที่พี่โหน่งเจออะ
ฮะ ก็ของผมเองเนี่ย ด้วยความที่เราสงสารเขานะฮะว่าไม่มีอะไรจะทานทั้งเด็กด้วยอะไรด้วยก็เลย
อืม
ให้กุ๊กที่ร้านเนี่ยเอาของไปไหว้เขา
อืม
นะฮะก็มีนมไปมีสำรับข้าวหวานไปนะฮะก็เราไหว้มาตั้งแต่วันที่1นะฮะจนมาถึงวันที่4นะฮะ4วันเนี่ย ก็ไม่ได้ไหว้ต่อเพราะว่าเขามีงานปีนะ 5 ถึง
อืม
10 ธันวาที่ผ่านมาคนมันก็เยอะเราก็เลยไม่ได้ไหว้ จน คืนวันที่10นะฮะ ประมาณตี 2 กว่าๆเนี่ย กุ๊กผมก็โดนเขย่าห้อง
อืม
นะฮะ พอเช้าวันที่11เขาก็มาเล่าเราฟังเราก็เอ๊ะเป็นลมแรงหรืออะไรหรือเปล่านะฮะ
อืม
ก็ยังไม่ ได้คิดอะไรมากนะแต่พอผ่านจากคืน10ไปเป็นคืนวันที่11เนี่ย
อืม
ก็ประมาณตี 2 กว่าๆเหมือนกันนะฮะก็โดนเขย่าห้องอีก นะครับปุ๊บผมก็เลยเปิดหน้าต่างออกไปดูนะฮะก็เห็นเป็นผู้หญิงนะยืนอยู่ห่างประมาณสัก10 กว่าเมตรไม่เกิน20 เมตรเนี่ยฮะ
อืม
นะฮะ ก็ วันที่12เช้ากุ๊กมันผมก็เลยเก็บ กระเป๋าเสื้อผ้า ย้ายออกเลยเพราะว่ากลัวมาก
โอ้โห
ผมก็เลยต้องไปนอนแทนเพราะว่าไม่มีคนนอนที่ร้านแล้วกลัวกันหมด
อืม
นะฮะ
คุณไปอยู่คนเดียวเลยพี่โหน่ง
ครับคนเดียวประมาณเที่ยงคืนกว่าๆหมาก็หอนทั้งเห่าทั้งหอนนะ10 ตัวตรงหน้าวัดเนี่ยร้านผมเนี่ยห่างจากวัดห่างจากถนนเนี่ยประมาณสักร้อยกว่าเมตร120 เมตรนะฮะ
อืม
ก็จะมีไฟตามทางนะฮะผมก็มองไปผมก็เห็น คิดว่าเป็นผู้หญิงเพราะว่าลักษณะของการเดินเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายใส่กางเกงเนี่ย
อืม
มันจะเห็นช่องว่างระหว่าง
ครับ
แต่เนี่ยลักษณะคือไม่ใช่ผ้าถุงเพราะกระโปรงมีสองอย่างเท่านั้นเอง
อืม
นะฮะแล้วก็อีกมือหนึ่งเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามือซ้ายหรือมือขวาเขาเนี่ยเดินอยู่ริมถนนเนี่ย ไม่จูงเด็กก็ต้องลากอะไรสักอย่าง ไอ้ความที่ข่าวมันดังมากเนี่ยซึ่งช่วงเนี้ย ช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะแถวๆนั้นจะมีวัยรุ่นขี่มอไซค์ไปนั่งตรงศาลาวัดนั่งกินเหล้านั่งเล่นนั่งอะไรกันเปิดเพลงแต่พอช่วงเนี้ย4
อืม อืม
ทุ่มเนี่ยทุกอย่างเงียบสงบ
เหรอ
ไม่มีใครไปทำอะไรแถวนั้นเลยไม่มีวัยรุ่นขี่รถไม่มีมาจอดไม่มีมาอะไรทั้งนั้นนะฮะ
อืม
มันก็ผิดปกติว่าทำไมผู้หญิงคนเดียวมาเดินอยู่แล้วก็ไม่กลัวหมาไม่กลัวอะไรก็เดินเดินเนี่ยผมเห็นระยะการเดินเนี่ยเดินตั้งแต่ จากขวามือของผมไปทางซ้ายมือผมจนพ้นร้านผมไปเนี่ยนะฮะ
อืม
พี่โหน่งเคยคิดไหมครับว่าสิ่งที่เขามาปรากฏตัวให้เจอสิ่งที่เข้ามาในฝันเลยก็ตามเนี่ยนะฮะเขาต้องการจะสื่ออะไรเคยคิดไหม
อืม
หนึ่งผมว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นการที่คนไปรบกวนเขา
ครับ
นะฮะ
อืม
อีกส่วนหนึ่ง ที่เขาไปเข้าฝันเนี่ยเขาอาจจะเหมือนกับว่าตอบแทนนะที่เอาของมาไหว้อะไรไปให้เขากิน
อืม
เพราะว่าจริงๆถามผมแล้วเนี่ย
ณวันนี้ของลงของเล่นอะไรเต็มไปหมด
ประเด็นแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะมีอะไรนะหมายความว่าหนึ่งเนี่ยเป็นการชนโดยที่เป็นอุบัติเหตุ
ครับ
อืม
มันไม่ได้เป็นการฆาตกรรมหรือมีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนที่เขาจะต้องมาเรียกร้องความเป็นธรรมถูกไหมฮะ
ครับ ครับครับ
มันก็อาจจะเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าผมเห็นด้วยกับประเด็นที่ว่าอาจจะวุ่นวายคนไปยุ่งไปขอหวยนะครับแต่สิ่งที่มองเห็นชัดเจนเลยส่วนตัวเนี่ยผมว่าเขาเป็นวิญญาณที่น่าสงสารนะเป็นวิญญาณอนาถาที่แบบว่าเสียชีวิตแล้วก็ลูกก็อยู่ในท้องแล้วก็ลูกอีกคนนึงที่จูงอยู่ก็เสียชีวิตไปด้วยหมดเลย
อืม เนาะ ใช่ อืม
ครับ
นะครับ
และญาติพี่น้องเขาอ่ะพี่โหน่ง
อยู่ไกลฮะ
อยู่ไกล
อยู่ไกลลักษณะเขามาเนี่ยคือเขามาตามหาสามี
เขา
อืม
ใช่ไหมฮะ
น่าสงสารมากเลยนะฮะ
แล้วก็มาโดนรถชนตายซะก่อน
อ่าฮะ
นะครับ
ถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราขอเชิญคุณดิวจิตสัมผัสนะครับมาพูดคุยกันครับเพราะยังมีอีกหลายประเด็นและก็หลายเรื่องที่น่าสนใจนะฮะเชิญเลยครับ ริวสวัสดีครับ
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
คิดถึงริวมาก
อืม
คิดถึงทุกคนเหมือนกัน
บรรยากาศนี้เราคิดถึงมากเลยเร็ว
น้ำท่วม
ไม่ได้เจอกันนานมากนะ
น้ำท่วมแล้วหายไปนานเลย คิดถึง
ก่อนที่เราจะคุยกับคุณดิวเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยคุณดิวได้ไปที่วัดวัดนี้เนี่ยมาหรือไปได้ยังไงแล้วไปทำอะไรที่นั่น
จริงๆต้องบอกว่า ตัวริวเองเนี่ยไม่รู้เรื่องนี้เพียงแต่ว่าทีมงานเนี่ยนะครับตอนที่ตัดสินใจว่าจะมีการบันทึกเทปวันเนี้ย
ครับ นะฮะ
ก็ได้ส่งรูปภาพรูปหนึ่งไปให้ดูก็คือเป็นสถานที่เก็บศพ นะครับแล้วก็เป็นรูปถ่ายที่มีแสงพระอาทิตย์เนี่ยส่องลงมา
นะฮะ
แล้วมาโดนตรงที่เก็บศพนั้นพอดี
ครับ
และนี่คือภาพถ่ายที่ทีมงานได้ส่งให้คุณริวดูก่อนที่จะมีการบันทึกเทปเกิดขึ้นซึ่งเป็นภาพบริเวณหน้าซองเก็บศพของผู้หญิงตายทั้งกลมที่ชาวบ้านสมุทรสาครพากันร่ำลือว่าวิญญาณของเธอเฮี้ยนอย่างมาก
ณตอนนั้นน่ะผมก็ได้เห็นคำคำหนึ่งขึ้นมาว่า ทั้งกลม
อืม
ก็เลยโทรบอกทีมงานว่าใช่หรือไม่คนที่อยู่ในเนี้ยตายทั้งกลม เขาส่งมาแค่นี้
อ่าฮะ
แล้วเราก็เห็นแค่นี้
อ่าฮะ
เสร็จแล้วเนี่ย ก็วางสายไป
อืม
ทีมงานก็ไม่ยอมเล่าอะไรจนผมไปเข้าห้องน้ำ ตอนที่ยืนอยู่ในห้องน้ำเนี่ย ก็มีเสียงเสียงหนึ่งในความเชื่อของผมนะครับมาบอกว่าเขาขอให้ช่วยสองอย่าง
อ่าฮะ
อืม
อย่างที่หนึ่งขอความเป็นธรรม อย่างที่สองขอความรัก
อืม
อืม
ผมก็เลยรีบโทรกลับมาหาทีมงานบอกว่าเฮ้ยผมได้ยินเสียงอ่ะ เขาบอกว่าเขาขอความเป็นธรรมกับขอความรัก
คราวนี้เสียงที่ริวได้ยินเนี่ยลักษณะเสียงเป็นยังไงครับ
ก็เป็นเสียงผู้หญิงธรรมดาครับผมเพียงแต่ว่าเขาพูดแค่คำเดียวว่าขอความเป็นธรรม
อืม อืม
กับขอความรัก ผมก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ขอความเป็นธรรมกับขอความรักเนี่ยคืออะไรแต่รู้แค่นั้น
อืม
อ่าฮะ
แล้วก็พอหลังจากวางสายไปปุ๊บ ทีมงานก็รีบไปหาข้อมูลผมก็ต้องรีบโทรกลับไปอีกครั้งหนึ่งบอกว่า เขาบอกคำเดียวว่า ถ้าจะช่วยเขาก็ขอให้ ริวเนี่ย ไปที่หลุมศพ
ครับ
ไปที่ที่เก็บศพ
ครับ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าไปทำด้วยอะไรจะไปเพื่ออะไร ก็ยังบอกทีมงานว่าไม่รู้ว่าจะไปทำไมแต่เขาบอกให้ไป
อืม
ก็ไป
คุณริวก็เลยไปเลย
ก็เลยไป
และการเดินทางมาของคุณริวมาที่วัดกำพร้าจังหวัดสมุทรสาครตามคำร้องขอของวิญญาณของคุณวัลลีก็เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ